รายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใส่แก้วนี้นะ
อืม
ยาไปเลย
สองเม็ดอ่ะ
เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวมี เม็ดฟูใส่ก่อน
อืม
สนับสนุนโดย ซาบีน่า ฟอเรเวอร์ยัง เครื่องปรับอากาศแคเรียคอปเปอร์ โปรทิว่าแบล็คซีด
เม็ดเดียวอ่ะ
มีอีกเดี๋ยวกำลังจัดให้อยู่ กำลังจัดอยู่
ฟูอ่ะ
เม็ดฟูเหมือนละลายแก้วในน้ำไปแล้วอ่ะดื่มเนี่ย เนี่ยละลายแล้ว เนี่ยน้ำเม็ดฟูกินไปก่อน
มีพระ เป็นแบบ นี่คืออะไร คุณหนู พิมพ์ทิพยพร ไม่เห็น เทวดาจึงเอามิตรมาผ่าครึ่ง แล้วโยนทิ้งทั้งสองที่ ให้กระจัดกระจายกันไป เพื่อนคนเดียว ป้าคนเดียว มีกันแค่นั้นนะ รักกันไว้ ชีวิตที่ทุกคน
อืม
ก็ได้อยู่ให้เป็นสุข รู้สึกโดดเดี่ยว และมาท้าทาย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ชีวิตที่สมบูรณ์แบบของผม ไม่มีอะไรมาก
นี่ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่มีอะไรหาย
เอามาผักเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวยังไม่ต้องรีบกิน
เราทุกคนมีภารกิจ ต้องตามหาชีวิตอีกครึ่งหนึ่งที่หายไป และนี่คือหน้าที่ของเราครับร่วมกันจัดหาคู่ที่ดีที่สุดในประเทศไทย กิติพัฒน์ ผม ทีเตชะดำรงกุล ขออาสาเป็นผู้ช่วยคนโสดทุกคนในการตามหาชีวิตอีกครึ่งหนึ่งที่หายไป
กำลังจัดยาอยู่นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
พร้อมกับกามเทพสาวของผมทั้งแปดคนครับ
จะเอนหลังเหรออยากเอนหลังเหรอ เฮ้ยมันจะตก
อืม
เดี๋ยวจัดยาให้เป็นขึ้นก่อน
อีกสามเม็ดอ่ะ
เหลือหลายเม็ดสองสี่หกเจ็ด เนี่ยกินแล้วมันจะง่วงอ่ะ
อืม
กินแล้วจะง่วงนอนนะ
สามเม็ดละ
ใช่มันจะมีอยู่เม็ดนึงกินแล้วจะง่วงนอน
เหลือก็ไม่
อืม
เหลือไม่เดียว
หลายเม็ดเลยแหละ
ทีนี้นะคะเคล็ดก็จะอยู่ตรงนี้แหละค่ะคุณลูกค้าผู้หญิงจะต้องเก็บกุญแจครึ่งซีกสีแดงไว้กับตัวค่ะส่วนลูกค้าชายเลือกขวด ครึ่งซี่สีขาวชิ้นหนึ่งเก็บไว้ค่ะ ทำไงต่อล่ะคะ เดินไปหาคนที่คุณสนใจเลยสิคะ แต่ ยื่นหัวใจของคุณออกไป โดยเฉพาะคุณผู้ชาย
ใส่กล้วยแล้วกัน
อย่าให้ผู้หญิงต้องเป็นคนยื่นหัวใจออกมาก่อน
ใส่กล้วยกินแล้วกัน กล้วย
รอให้เขายื่นหัวใจออกมา หรือไม่คุณก็ยื่นหัวใจออกไป ไม่ต้องอายนะคะ เพราะถ้าอายคุณก็อด ลองประกบคู่กันดูนะคะ ถ้ามีแฟนเป็นของแคนดี้แคนดี้คุณก็จะได้รางวัลพิเศษไป
ใส่กล้วยเอาใส่กล้วย
แต่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร
อืม
กินกับกล้วย
นะคะ
อืม
นะ
ลองคุยกันดูเผื่อจะถูกใจกัน แต่ ต้องภายในเวลาที่เรากำหนดนะเราจะมีสุ่มสี่ให้เปลี่ยนคู่นะคะ
โอ้
คู่แรกไม่สำเร็จไม่เป็นไรค่ะ
มันใส่กล้วยนะแล้วตักกินนะ
อืม
ลองคุยกัน
นะ
อืมอืม
ดูก็ได้ คุยทั้งวันเลยก็ได้ค่ะ แต่ที่สำคัญ ห้ามซ้อนเด็ดขาดนะคะ
นี่แหละ ตักกินนะ นะ ตักกินเลย
ใหญ่ นิสัย
ฮะ
เรียก
และนี่คือแพรที่จัดมาเพื่อความร่วมกันที่ไทยนะคะและดิฉันค่ะแองจี้หรือว่าแคทเธอรีนดำเนินรายการค่ะ รายการแฟน นี่ค่ะส่วนดิฉันนะคะแคนดี้วันนี้มาในนามของเล่เล่นะคะ บอกเลยว่าคงจะไม่มีโอกาสมางานแบบ
สวัสดีค่ะ พ่อทานโจ๊กอิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้พ่อกำลังกินกล้วยกับยาหลังอาหารนะคะ
อืม
พ่อเพิ่งออกมาจากห้อง ไอ ซี ยู เมื่อวานนี้นะคะ พ่อเข้าห้อง ไอ ซี ยู เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้กลับบ้านเมื่อวาน เมื่อวานไปรับพ่อกลับบ้าน หมอบอกพ่อแข็งแรงขึ้นแล้ว เมื่อคืนได้นอนบ้านคืนนึง คืนแรกแล้วก็ เช้ามาก็กินโจ๊กใส่ไข่ แล้วก็โอนติน ตอนนี้ <laughs> กินนม ตอนนี้กำลังกิน กล้วยกับยาหลังอาหารนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอทุกท่านมีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ พบกันใหม่อาหารเช้ากลางวันเย็นเข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ